บ้านที่ดินขายให้เช่าเชียงใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พิมพ์ขวัญจะพาทุกคนนะคะ มาดูบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านแฝด1ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ หลังนี้เลยค่ะ ก่อนจะพาไปชมข้างในนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและก็ทีมงานนางฟ้าด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ขนาดพื้นที่นะคะ 36 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ 90 ตารางเมตร และข้างในนะคะ ประกอบด้วยเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะตู้เตียงทุกอย่างนะคะ จัดให้วันนี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนรับแขกหรือว่า living นะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะว่ามีพื้นที่นะคะ กว้างพอสมควรสำหรับบ้านแฝดนะคะ และข้างในค่ะ นี่คืออีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนนะคะเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมมีครบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีพื้นที่เหลือนะคะ ด้านข้างเตียงตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่แคบนะคะ ท่านผู้ชม ภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านและก็มุ้งลวดนะคะ ท่านผู้ชมติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ 1.99 ล้านนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมาดูจาก คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถได้ราคาพิเศษโปรโมชั่นได้เลยนะคะ มีจำนวนจำกัดแล้วก็ระยะเวลานะคะ อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าทุกห้องนะคะ เราแต่ง โต๊ะตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในห้องนะคะ แพนให้ดูความกว้างของห้องนะคะ ห้องนอนก็ กว้างพอสมควรนะคะสำหรับบ้านแฝดค่ะ ถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาบ้านนะคะ เป็นบ้านที่ราคาที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้นะคะ ที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์มีให้ครบเรียบร้อยแล้ว2ห้องน้ำนะคะ นี่อีก1ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ท่านผู้ชมแยกโซนเปียกโซนแห้งของห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกระเบื้องนะคะที่เรานำมาใช้ทำบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าพื้นเองนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ มีความสวยงามนะคะ ดูพื้นนะคะ พื้นสีขาวง่ายในการทำความสะอาดนะคะ สำหรับตรงส่วนนี้ห้องครัวนะคะ ตรงห้องครัวค่ะ มีการทำเคาน์เตอร์นะคะ รูปตัว L ข้างบนนี้ top ด้วยสีดำนะคะ ง่ายในการทำความสะอาด แล้วก็ปูกระเบื้องข้างบนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมด้วยโต๊ะทานอาหารนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับพิกัดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ ยางเนิ้งสารภีนะคะ อยู่ในเขตชุมชนนะคะ เป็นโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ ห่างจากสนามบินนะคะ 14 กิโลค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลนะคะ แอร์พอร์ต 12 กิโล ห่างจากเมืองเชียงใหม่ 16 กิโลค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนแล้วก็ตลาดนะคะ แค่ 1.5 กิโลนะคะ ตรงส่วนนี้คือบริเวณหลังบ้าน เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นบ้านแฝดนะคะ ก็ไม่ได้ติดกันซะทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ มีระแนงป้องกันความเป็นส่วนตัวให้นะคะ ถือว่าถึงจะเป็นบ้านแฝดแต่ก็มีความเป็นส่วนตัวไม่อึดอัดนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ชอบบ้านสนใจบ้านเชียงใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านให้เช่าหรือว่าบ้านพร้อมขายนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและทีมงานนางฟ้าพารีวิวบ้านด้วยนะคะ นี่คืออีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ท่านผู้ชมห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำ ส่วนตัวด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างโต๊ะตู้เตียงนะคะ มีให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคาที่ เรียกได้ว่าสบายกระเป๋านะคะ 1.99 ล้านโปรโมชั่น มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ขวัญและทีมงานนางฟ้าขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ